สวัสดีค่ะทุกคน วันนี้เดี๋ยวเราก็จะมา โชว์หนังสือที่เราซื้อมาจากช่วงงานหนังสือค่ะ คือตั้งแต่ช่วงเดือนมีนาจนถึงณปัจจุบันนี้เลยค่ะ ว่ามีหนังสือเล่มอะไรกันบ้าง ถ้างั้นเรามาดูกันค่ะว่าเราซื้อหนังสืออะไรมากันบ้างนะคะ เล่มแรกเลยค่ะ คือเรื่อง <coughs> หลักเรื่องชีวิตของชายที่รักหนังสือค่ะ อันนี้ซื้อมาจากนายอินค่ะ เป็นโปร 5 เล่ม 22 ลด 22% ค่ะ เล่มต่อไปก็คือจะเป็นเล่มนี้เลยค่ะ อันนี้คิดว่าหลายๆคนน่าจะเคยอ่านมีอะไรในสวนหลังบ้านกันมาแล้ว ก็เป็นเล่มที่ค่อนข้างดังพอสมควรค่ะ เป็นนิยาย เกาหลีแปลเนาะ ต่อมาค่ะ เป็นเล่มนี้เลยค่ะ เล่มนี้ก็คิดว่าหลายๆคนก็จะรู้จักกันดีเนาะ เพราะว่าเป็นInto the Magic Shop เนี่ย เป็นเล่มที่เหมือนมีไอดอลของวง BTS เขาอ่านกัน ทุกคนก็เลยแบบเหมือนฮิตขึ้นมา แล้วก็อ่านตามขึ้นมา แล้วได้ยินมาว่าหนังสือเล่มนี้ดีมากๆเลยทีเดียวค่ะ แล้วก็เลยตัดสินใจซื้อมาอ่านค่ะ สำหรับส่วนอีก2เล่มนั้นที่อยู่ในโปรของนายอินที่ซื้อ5เล่ม 22% นั้นเรา ซื้อให้เหมือนหุ้นกับพี่เราค่ะ เราก็เลยไม่ได้เอามาโชว์ในที่นี้ค่ะ เล่มต่อไปนะคะ ซื้อจาก Asia Book ค่ะ เล่มแรกเลยเล่มน้อย เล่มนี้ค่ะ Call of the Wild ค่ะ ของ Jack London ค่ะ เล่มนี้คือซื้อให้แม่ เพราะว่าแม่อยากดูหนังมาก แต่ว่าช่วงนั้นเหมือน เราไม่ได้ไปพา มีโอกาสพาไปดูค่ะ ก็เลยซื้อมาให้แม่ แต่ว่าเดี๋ยวก็คงจะมีโอกาสได้เอามาอ่านเหมือนกันค่ะ เล่มต่อไปค่ะ คือเล่มนี้เลย Chain of Gold ค่ะ by Cassandra Clare ค่ะ คือเรื่องนี้เราอยากอ่านมานานมากแล้ว เพราะว่า มันเป็นภาคต่อ ไม่ใช่ภาคต่อสิ เป็นเล่มแรกของหนังสือชุดใหม่ที่เป็นชุดต่อจาก พวก Mortal Instrument ที่เป็น พวก City of Gold City of Bones สิ City of Bones เล่มแรกค่ะ แล้วก็จะมีเรื่อง Clockwork Angel Clockwork Prince แล้วก็ Clockwork Princess ค่ะ เรื่องนี้ก็จะเซตอยู่ในยุควิกตอเรียของอยู่ในฉากหลังจะเป็นลอนดอนเป็นส่วนใหญ่ค่ะ ต่อมาเล่มนี้ของ Asia Book ค่ะ Priory of the Orange Tree ค่ะ เล่มนี้คือหนามากๆเลย ดู ทั้งหมดเนี่ยมีกัน ประมาณ 800 กว่าหน้าเลย ไม่รู้เหมือนกันว่าจะอ่านเมื่อไหร่ แล้วก็จะอ่านจบเมื่อไหร่ค่ะ คือเล่มนี้มันเป็นแฟนตาซีซึ่งดังมากๆใน หมู่ BookTube เนาะ ก็เลยตัดสินใจว่าช่วงนี้ก็อินแฟนตาซีมากๆเลย แล้วก็เลยตัดสินใจว่าจะซื้อมาอ่านค่ะ เล่มต่อมานะคะ จริงๆ เล่มนี้คือเล่มแรกที่เราซื้อมาเลยค่ะ ซื้อมาจาก Shopee ตอนนั้นซื้อมาในราคาประมาณ 300 บาท แต่ว่าใช้ coin แลกไปก็เหลือ 140 บาท ก็คือถูกมากๆเลย พอดีว่าเราอ่ะเพิ่งอ่านบุพเพสันนิวาสไปเมื่อประมาณน่าจะสักเดือนกุมภาก็เลยตัดสินใจว่าโอเคเราแบบอยากรู้เรื่องต่อแล้วว่า คนเขียนเนี่ยจะเขียนเรื่องต่อไปยังไงในภาคต่ออย่างพรหมลิขิตเล่มนี้ค่ะ ต่อไปก็คือเล่มนี้เลยค่ะ เล่มนี้คือเพิ่งได้มาสดๆร้อนๆช่วงเมื่อกินข้าวกลางวันวันนี้เองค่ะ ก็คือเล่มนี้นะคะ Harry Potter ภาค 6 ค่ะ เป็นภาคภาษาอังกฤษเล่มนี้เราได้จากเป็นหนังสือมือสองค่ะจาก Facebook มาค่ะบังเอิญว่าไปเจอมาพอดีก็คือเล่มนี้ได้มาในราคา 220 บาท แล้วดูสิทุกคนคือแบบ มันดีมากๆอ่ะ คือปกแข็งสภาพดีมากคือเราอะบอกให้เขาแบบถ่ายทุกหน้าเลยนะแบบเราอยากรู้ว่าแบบมันจะเป็นยังไงอะว่าแบบลักษณะมันจะเป็นยังไงเดี๋ยวเราวิ่งไปเอาอีกเล่มนึงให้ดูเป็นปกนี้เหมือนกันค่ะ นี่กลับมาแล้วค่ะทุกคนก็คือเล่มนี้เลยเล่ม4เล่มนี้ก็คือเป็นปกคลาสสิกกับเล่มนี้คล้ายๆกันแต่ว่าคือเล่มเนี้ยซื้อมาเป็นมือสองเหมือนกันซื้อมาจากช่วงที่มีงานหนังสือมือสองที่ศรีราชตอนนั้นอยู่ศรีราชอยู่ก็แบบเอามากแต่ว่าอยากได้ไงอยากได้แบบใช้ปกนี้อะไรเงี้ย300 บาทใช่ไหมคือแบบเพิ่งเปรียบเทียบกับเล่มนี้นะเล่มนี้ยังไม่ได้แกะแต่ว่าคิดว่ามันต้องมากันแน่นอนก็เลยแบบที่เราต้องใช้ไม่เป็นแบบนี้เพราะเราก็แบบตอนที่เราซื้อเล่มนี้มาคือเราไม่รู้ว่าแบบมันควรจะราคาเท่าไหร่คิดว่ามันน่าจะแพงนี้อะไรอย่างงี้
รวมทั้งหมดหนังสือที่เราซื้อมาเนาะก็มีทั้งหมดเท่านี้เลยค่ะ มี Asia Book 3 เล่ม มี Call of the Wild Priory of the Orange Tree แล้วก็ Chain of Gold ค่ะ 3 เล่มนี้ มีพรหมลิขิตภาคต่อบุพเพสันนิวาส1เล่มซื้อจาก Shopee 3เล่มนี้ มีอะไรในสวนหลังบ้าน Into the Magic Shop แล้วก็หลากหลายเรื่องในชีวิตของชายที่รักหนังสือ 3 เล่มซื้อจากนายอินค่ะ ส่วนเล่มนี้ Harry Potter ภาค 6 ปกแข็ง ซื้อจาก เพจใน Facebook ค่ะ ก็มีเท่านี้เนาะ เดี๋ยวว่างๆ ถ้าเกิดเรามีหนังสืออะไรหรืออะไรที่มีอัปเดตเกี่ยวกับหนังสือเนี่ย เดี๋ยวเราจะมา เล่าให้ทุกคนฟังกันอีกนะคะ ก็ฝากคลิปแรกของเราไว้ด้วยนะคะ อาจจะมือถือกล้องสั่นไปนิดนึงก็ <laughs> ตื่นเต้นร้อนด้วยค่ะ ขอบคุณค่ะ ขอให้ทุกคนมีความสุขกับการอ่านหนังสือนะคะ สวัสดีค่ะ